5 มือถือรุ่นใหม่ปี 2025 ครับ ที่น่าจับตามองมาก ๆ ในงบไม่เกิน 10,000 บาทครับ อัปเดตล่าสุดเดือนพฤศจิกายน 2025 นี้ครับ สวัสดีครับ อยู่ผมครับ SpecIT ครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำ 5 มือถืองบเรทไม่เกิน 10,000 บาทครับ ช่วงนี้ปี 2025 เนี่ย มือถือแต่ละค่ายเนี่ยก็ออกมือถือกันมาเยอะมากๆ แต่ละรุ่นเนี่ยมีการอัปเกรด CPU สเปคต่างๆ โหดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของเรื่องหน้าจอเรื่องชิป เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยแข่งขันกันดุเดือดมากๆครับ เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ 5 มือถือที่น่าจับตามองในปี 2025 นี้ ในงบไม่เกิน 10,000 บาท มีรุ่นอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ เริ่มกันที่ Samsung กันก่อนเลยครับ กับ Samsung Galaxy A16 5G ครับ ด้วยตัวเนี้ยครับจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีความละเอียดคมชัดสวยงามมากๆ เป็นหน้าจอ Super AMOLED ครับขนาด 6.7 นิ้ว และก็กล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาพร้อมกับการเชื่อมต่อ 5G ด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมกับชาร์จไว Super Fast Charge 25 วัตต์ด้วยกันครับ ซึ่งดีไซน์ตัวนี้มีความโดดเด่นมากๆครับ มี 2 สีให้เลือกด้วยกันครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ย Samsung Galaxy A16 5G ตัวนี้จะมี 2 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือรุ่น RAM 4 ROM 128 จะเริ่มต้นที่ 5,990 บาท แล้วก็ตัวรุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ จะอยู่ที่ 8,490 บาทครับ รุ่นที่ 2 ครับ Redmi Note 14 5G ครับ ตัวนี้สเปคอลังการมากๆ ด้วยตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เป็นกล้อง AI ที่เทพมากๆ และเรื่องหน้าจอตัวนี้สีสันสดใสครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ ขนาดหน้าจอเองเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วครับ มาพร้อมกับชิปที่แรงมากๆ เล่นเกมได้อย่างไหลลื่นครับ อย่าง Dimensity 7025 Ultra ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,110 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ชาร์จไว 67 วัตต์ โหดมากๆ เรื่องของราคาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ ก็คือรุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ จะอยู่ที่ 7,990 บาทครับ แล้วก็รุ่น RAM 12 ROM 512 เนี่ยจะอยู่ที่ 9,999 บาท มีทอน 1 บาทครับ และรุ่นที่ 3 ครับ vivo V50 Lite ครับ ใครที่เป็นสายซุ่มซ่ามเนี่ย ตัวนี้น่าจัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้มาตรฐานอึดถึกทนแบบมาตรฐานทหารเลย และก็เรื่องหน้าจอตัวนี้ก็หายห่วงครับ หน้าจอเป็น AMOLED ครับ สีสันสดใสมากๆ อัตรา refresh หน้าจอ 120 Hz ขนาดหน้าจอเองเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วครับ ทนน้ำทนฝุ่น IP65 ด้วย กล้องคู่ 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 882 แล้วก็มีแสงแฟลช Aura Light ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ AI ที่ชาญฉลาดมากๆด้วย ชิปตัวนี้ก็แรงนะครับ มาพร้อมกับ Dimensity 6300 แบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 90 วัตต์ด้วยกันครับ ส่วนราคาของ vivo V50 Lite 5G ตัวนี้ครับ จะมีรุ่นเดียวเลยคือรุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ จะอยู่ที่ 9,999 บาทครับ รุ่นต่อไปครับรุ่นที่ 4 ครับ กับ OPPO A6 Pro 5G รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ครับขนาดหน้าจอ 6.57 นิ้วครับซึ่งตัวนี้จะมีภาพที่คมชัดและก็ความสว่างพิเศษครับส่วนอัตรา refresh ตัวนี้จะอยู่ที่ 120 Hz ครับมาพร้อมกับชิป Dimensity 6300 5G ครับมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไว 80 วัตต์แบบ SuperVOOC Charge ด้วย แล้วก็ฝาหลังของ OPPO A6 Pro 5G ตัวนี้มีความสวยงามมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับส่วนราคาของ OPPO A6 Pro 5G จะมี 2 รุ่นความจุด้วยกันครับก็คือรุ่น RAM 6 ROM 128 อยู่ที่ 7,999 บาทครับแล้วก็รุ่น RAM 8 ROM 256 จะอยู่ที่ 9,999 บาทครับปิดท้ายกันที่ Realme P3 5G ครับสำหรับตัวนี้ครับสเปค gaming จ๋าๆเลยครับด้วยชิปเองเนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon 6 Gen 4 ครับประสิทธิภาพสูงเล่นเกมได้อย่างราบรื่นแน่นอนครับและก็หน้าจอแสดงผลเนี่ยสีสันสดใสครับด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วเป็นแบบ Full HD Plus ครับอัตรา refresh ตัวนี้ก็ให้มาที่ 120 Hz ครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไวด้วยส่วนราคาวางจำหน่ายของ Realme P3 5G ตัวนี้ครับอยู่ที่ 9,990 บาทครับและนี่นะครับก็คือ 5 มือถือที่น่าจับตามองในงบไม่เกิน 10,000 บาทปี 2025 นี้ครับผมได้คัดสรรแต่ละรุ่นมาให้ท่านผู้ชมได้ลองเลือกซื้อแล้วก็เลือกตัดสินใจพิจารณากันดูนะครับใครมีข้อมูลหรืออยากสอบถามข้อมูลตรงไหนเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับหรือใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผม SpecIT ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ